ตกแน่ ตก วิแอปเปิลโกรธนะ น่ารักจังเลยแอปเปิลน่ารักจังเลย เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างแอปเปิล
อุ้ย
วันนี้ดูนี่นะ แม่ปูเป้มีอะไรมาให้เล่น สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาหาอะไรเล่นกับเพื่อนๆเรากันดีกว่า แต่ก่อนอื่นนะคะ แม่ปูเป้จะพามาดูห้องนอนนางเงือกที่แม่ปูเป้ทำเอาไว้ค่ะ นี่นะคะเป็นห้องนอน outdoor ที่อยู่ท่ามกลางน้ำตกนะ นอนพักสักหน่อย ตรงนี้เอาไว้เวลานอนนอกบ้านนะคะทำอะไรต่ออะไรเหนื่อยแล้วมานอนพักตรงนี้ดีกว่า มาดูซิว่าตอนนี้เพื่อนๆของเรามีใครอยู่บ้างนะ แถวๆนี้อ้าเจอน้องกระต่ายบันนี่นะคะ กับคุณแมวมิสซี่สองคน อยู่กันแค่นี้เองเหรอเนี่ย เพื่อนๆเราหายไปไหนกันหมดนะ นี่นะคะ แม่ได้ของเล่นใหม่มาค่ะ ที่จะเอามาเล่นกับทุกคนนะ เดี๋ยวเราต้องประดิษฐ์กันก่อนค่ะ นี่ค่ะอันนี้เขาเรียกว่า Pitfall Seed นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะใช้แกล้งเพื่อนๆยังไง เสร็จแล้วทำอีกสักสามอันเลยละกัน ดูสิว่าใช้ยังไงนะ อุ๊ยบันนี่กำลังร้องเพลงอยู่เลยอะ แล้วเขาจะสนใจมาเล่นกับแม่ไหมเนี่ย บันนี่ดูนี่นะ แม่ปูเป้มีอะไรมาให้เล่น อันที่สอง อันที่สาม มาทุกคน มาเล่นกันได้เลยทุกคน บันนี่บันนี่ทางนี้บันนี่ ปิซี่บันนี่ เอายังไงดีอะเมื่อไรจะมาเนี่ยอ้ายแม่ตกเองแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว เฮ้ยขึ้นยังไงอะ ขึ้นยังไง โอ้ย คือเจ้า Pitfall Seed นี่นะคะ จะเป็นการที่เราสร้างหลุมค่ะ เอาไว้เพื่อนๆมาตกหลุม แม่ตกไปซะเองแล้วหนึ่งหลุมนะคะ เดี๋ยวเราทำเพิ่มทำเพิ่ม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ฝังเอาไว้สามหลุม นี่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 ทุกคน แอปเปิลมาแล้วค่ะ แอปเปิลหนูแฮมสเตอร์น่ารักน่ารักตัวนี้นะคะ ชื่อว่าแอปเปิลกำลังเล่นกีตาร์อยู่ มาเร็วมาเร็วทุกคน ทุกคนมาเล่นกับแม่ปูเป้ตรงนี้แล้ว เอาคนนี้ไหม เอาตรงนี้สักหลุมไหม ว้ายโอ๊ยตกหลุมเองแล้วค่ะทุกคน ตกลงทำมานี่แม่ตกอยู่คนเดียว ยังไม่มีใครตกเลยเนี่ย เฮ้อเหนื่อยใจ แม่ตั้งใจว่าจะมาขุดนะคะ เอาไปวางที่อื่น เราไปวางไว้หลังเพื่อนเลยค่ะ จะได้เดินปุ๊บตกปั๊บ เอาตกปลาอีก นี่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  อ่ารอค่ะรอดูสิว่าตกแน่ตก <laughs> สำเร็จแล้วนะคะเราดักกวางน้อยของเราได้ โกรธใหญ่เลย คนนี้เขาเป็นสาวขี้เวียงอยู่แล้วนะคะฟีเชียนะคะเขาเป็นแบบว่าขี้หงุดหงิดแบบว่าเป็นสาว fierce fierce ดุดุอยู่แล้วโกรธแม่มากเลยอะขอโทษเงียว เธอต้องไม่เชื่อแน่ๆเลยว่าอะไรเพิ่งเกิดขึ้นกับฉันเนี่ยรู้ไหมว่าท้องไส้ฉันน่ะปั่นปวดลำไส้บิดไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โหแย่แล้วค่ะทำน้องกวางโกรธแล้วก็เดือดร้อนเลยนะเนี่ยน้องกวางบอกเดี๋ยวน้องกวางจะไปนอนพักแล้วนะคะขอโทษนะน้องกวางไปค่ะเราไปดูคนอื่นกันว่าจะมีใครตกอีกหรือเปล่ายังเหลืออีกหนึ่งหลุมนี่นะ สงสัยแล้วไอ้ แม่ตกเองอีกแล้วว่ะตกเองไปสามครั้งอะแกล้งเพื่อนในครั้งเดียวเองมาอะไรกันเนี่ย เง่ดูสิจะแกล้งเพื่อนโดนเองตลอดเลยแม่ปูเป้ตกไปไม่รู้กี่หลุมแล้วเนี่ยดูสิแอปเปิลยังมายิ้มหน้าใสๆเอ้าร้องเพลงให้เราฟังอีกต่างหาก เราต้องไม่ย่อท้อค่ะเราจะต้องแกล้งอีก เร็วเร็วเร็วรีบทำค่ะรีบทำตอนนี้เพื่อนอยู่หลายคน เดี๋ยวแม่ว่าน้องกวางต้องมาตกแม่อีกแน่เลยอะมัวแต่เดินเชิดไม่ค่อยจะดูพื้นนะคะน้องกวาง เฮ้ยตกอีกแล้วโหแม่เซ็งมากเลยอะ แม่ตกเองอีกแล้วอะเสียดายมากเลยอะคือทำมาเป็นสิบลูกแล้วแกล้งเพื่อนได้ลูกเดียวที่เหลือตกเองหมดเลยอะเราเหลือลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะเราเฝ้าเราต้องไม่ตกอีกนะ แม่รู้แล้วแม่เอาแอปเปิลไปลงหลุมเลยดีกว่า อุ้ยแอปเปิลเฉียดมากเลยอะ แอปเปิลเอาเลยแอปเปิลทางนู้นแอปเปิล เอา <laughs> สำเร็จแล้วค่ะ แอปเปิลตกหลุมเราแล้ว โกรธไหมอุ้ยแอปเปิลโกรธนะน่ารักจังเลยแอปเปิลน่ารักจังเลยเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างแอปเปิลอุ้ยโซ ลามอะไรอ่ะใครทำหลุมไหมเนี่ยที่พื้นเนี่ยฉันเพิ่งจะตกลงไปเนี่ย โกรธมากเลยตอนเนี้ยอืมปุงปังปุงปังโกรธใหญ่เลยอะเดือดเลยนะคะควันขึ้นหัวเลยอะแม่จะต้องชวนคุยให้หายโกรธแล้วล่ะ แอปเปิลว่าไงจ๊ะ อยากจะได้อะไรมาคุยกันทีหลังนะตอนนี้ฉันไม่มีอารมณ์จะคุยด้วย อุ้ยขาก็สั้นๆนะซอยเท้ายิกยิกยิกเลยดูสิ ไม่ได้ค่ะเราต้องง้อเพื่อนนะคะเราจะปล่อยเพื่อนโกรธไม่ได้นะ โกรธมากจริงๆนะ แล้วก็ไม่มีอารมณ์จะคุยจริงๆนะกับทุกๆคนเลยด้วย อ้าวยิ้มแล้วหายแล้วนะแม่ว่าเออเห็นไหมหายแล้วโอ้โหอารมณ์ดีแล้วเห็นไหมคะ เราไปเที่ยวเกาะในฝันกันอีกดีกว่าค่ะพอแม่ไปเจอเกาะสวยๆอีกแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ วันนี้เอาเตียงไหนดีนะ เตียงนี้ละกัน หลับละจ้า มาแล้วนะคะคุณลูน่าที่จะพาพวกเราทุกคนไปเที่ยวเกาะในฝันกันนะคะมาใส่โค้ดกันค่ะ เก้า สอง เก้า หก ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ แปด สอง สอง ไปกันเลย มาถึงแล้วนะคะ ที่เมืองนี้นะคะเขามีชื่อว่า Milky Iceland นะคะโอ้โห ลานตรงนี้นะคะเขาทำสวยหรูมากเลยนะคะเนี่ยตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะคะบางทีเรามาเที่ยวเมืองในฝันเวลาเดินเนี่ยจะรู้สึกว่ากระตุกกระตุกเล็กน้อยนะเป็นร้านกาแฟที่มีมุมอ่านหนังสือด้วย โอ้โหมุมนี้น่ารักมากเลยอะเป็นร้านขายของสองข้างทางนะคะตรงนี้ก็คือ museum ของเขานะคะเดี๋ยวดูซิว่าขึ้นจาก museum เป็นอะไรเนี่ย อู้เขาทำเหมือนว่าเป็นฉากกำลังถ่ายหนังค่ะตรงนี้คือเก้าอี้ผู้กำกับนะคะแล้วก็มีกล้องมีไฟส่องเห็นไหม แล้วก็สิ่งที่เขากำลังถ่ายกันอยู่อุ้ยเขาทำสวยมากเลยอะเป็นหนังที่มีก็อดซิลล่ามีก็อดซิลล่ามีหุ่นยนต์นะคะแล้วก็มีเทพีเสรีภาพยืนอยู่นะคะแล้วก็มีหอคอยมีบ้านหลังเล็กๆเขาทำเป็นเมืองจำลองค่ะ โหสวยมากสวยมาก ตรงนี้น่าทึ่งมากๆเลยอะแม่อยากเอาไปทำที่เกาะแม่มั่งจังเลย ข้างหลังตรงนู้นนะคะก็เป็นเหมือนปราสาทของญี่ปุ่นนะคะที่มีหลังคา หกเจ็ด ชั้นนะคะ โอ้โห สวยงามน่ารักมากมีทั้งพระจันทร์มีทั้งดาวนะคะฝั่งนี้จะเป็นโทนสีฟ้าขาวน้ำเงินแล้วดูสิว่าทางเดินทางนี้จะพาเราไปที่ไหน ปราสาทสีขาวฟ้าค่ะออกแนวของเจ้าหญิงเอลซ่าเลยนะเนี่ยนี่มันปราสาทเจ้าหญิงเอลซ่าหรือเปล่าน่าจะใช่จริงๆด้วยนะคะเพราะว่าทางนี้ก็เป็นไฟรูปเกล็ดหิมะนะคะแล้วก็มีดาวมีพระจันทร์มีต้นคริสต์มาสอยู่ทางนี้ด้วยแล้วเขาก็มีเก้าอี้ตัวหนึ่งตั้งไว้ตรงนี้นะคะมาเรามานั่งตรงนี้แล้วก็โพสท่าถ่ายรูปกันดีกว่า ยิ้มแฉ่ง หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูสิว่าบ้านหลังนี้เราเข้าไปดูข้างในกันได้หรือเปล่า อุ๊ย เข้าได้ หลังที่แล้วที่เราเข้าไปในบ้านในฝันนะคะ เราจะไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลยใช่ไหม แม่ก็นึกว่าเพราะเป็นบ้านในฝันเลยไม่มีเฟอร์นิเจอร์ แต่เขาไม่ได้วางไว้ค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้มีเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่าง เรามาแอบดูกันดีกว่าว่าเขาแต่งบ้านยังไง เข้ามาก็เจอห้องนอนเลย โทนสีบ้านนะคะ ก็จะเป็นโทนสีฟ้าขาว เหมือนกับข้างนอกบ้านที่เราเห็นเมื่อกี้เลยนะ ไปดูซิว่าห้องข้างในของเขาเป็นห้องอะไร ห้องนี้นะคะ แต่งห้องสไตล์บ้านริมทะเลนะ บ้านชายทะเลนะคะ ดูซิว่ามีอะไรใช้ได้บ้างนะคะ โทรศัพท์ อุ๊ย โทรศัพท์ก็กดได้ไมโครเวฟล่ะ เปิดไมโครเวฟได้นะคะ ตาชั่ง อ่า ตาชั่งก็เล่นได้ ตู้เย็น หม้อหุงข้าว โอ้โห ข้าวร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็เครื่องทำเค้กนะ เครื่องปั่นๆนะคะ เป็นห้องครัวที่ตกแต่งสวยมากๆเลยนะคะ ทีนี้เราไปดูห้องอื่นกันดีกว่า ห้องน้ำเป็นห้องน้ำสไตล์ไม้ๆนะคะ สีโทนน้ำตาลครีมขาว โห มีอ่างน้ำร้อนอยู่ด้วย เปิดน้ำซะน่าอาบเชียวนะเนี่ย อุ๊ย ห้องนี้เป็นห้องนอนค่ะ ลึกลับซับซ้อนดูเป็นห้องนอนสไตล์ลึกลับเลยนะคะ บ้านนี้เขาตกแต่งหลากหลายสไตล์มากเลย คือทุกห้องจะมีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ ไปต่อค่ะ ลงไปชั้นใต้ดินกันดีกว่า โอ้โห ชั้นใต้ดินเป็นห้องเด็กค่ะ น่ารักมาก ออกโทนหวานๆนะคะ สีชมพู พาสเทลนะคะ มีลำโพงเชอร์รี่ด้วยแม่อยากได้ ดี ไอ วาย สูตรอันนี้มากเลยเนี่ย เป็นเตียงสองชั้นที่ชั้นล่างเป็นโต๊ะทำการบ้านนะคะ อืม สีหวานสุดๆไปเลย โซนนี้เป็นโซนให้เด็กเล่น เหลือห้องสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะขึ้นไปดูที่ห้องชั้นสองกัน ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ เต็มไปด้วยดวงดาวนะเนี่ย มีโคมไฟลาวาเยอะแยะมากมายนะ เป็นสไตล์กาแล็กซี่นะคะ ห้องนี้ วันนี้เราก็มาเที่ยวเกาะในฝันกันตั้งเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่า มาที่เตียงแล้วจ้า นอนเลยจะกลับแล้วเหนื่อยๆ กลับก่อนนะ ไว้ว่างๆจะมาเยี่ยมเกาะนี้ใหม่ โอ้โห ดูท่านอนสิคะ ไม่เป็นหญิงไทยใจงามเลย นอนท่านี้ได้ยังไงเนี่ย กลับมาสู่บ้านแห่งความสุขของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามภารกิจต่อไปของแม่ปูเป้ในเกม Animal Crossing นะคะ วันนี้สนุกสนุก แล้วถ้าอยากให้แม่พาไปเที่ยวเกาะในฝันอีกก็คอมเมนต์กันไว้เยอะๆนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ